ขนมจีนนำ <laughs> สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีก้อย Channel คือเก่าเด้อจ้า วันนี้ก้อยพามากินตำทะเลจ้า ก็สิมีเครื่องเคียง บักแตงแล้วก็ผักกะหล่ำ นี่เด้อจ้าบักแตง กะหล่ำจ้า แล้วก็ สลัดคอสเล็กน้อยจ้า มาจ้ะเชิญแซ่บนำกัน ถ้าเว้าอันใดผิดก็ขอโทษขออภัยนำแหน่เด้อจ้าบ่ค่อยรู้จัก <laughs> มาจ้ะเชิญแซ่บนำกัน มื้อใดบ่ได้กินตำบักหุ่งนี่มันอยู่ยากอีหลีจ้ะ บ่ส่วง จั่งบ่ทันได้ตื่น ขนมจีนนำ <laughs> แซลมอนจ้ะ หาได้เท่าที่แถวบ้านเรามีล่ะจ้ะ เครื่องเคียง จักสิเว้าอิหยังเลย บ่มีแนวเว้า นี่มื้อนี้หาขนมจีนบ่ได้แล้วจ้ะ หาซื้อบ่ได้ หาซื้อได้ส่ำนี้ แซลมอนจ้า หอยบ่ทันตาย หอยกระโดด อร่อยมากค่ะ เรียกว่า ท่านผู้ชมก็บอกว่าให้เว้าแหน่ ห่าลางเที่ยข้อยก็เว้าเด้ แต่ข้อยเว้าแบบเว้ากลับไปกลับมาแหม เว้าวนไปวนมา เว้าแต่อันเก่า เอาไปเอามาก็เลยแบบบ่เป็นตาเบิ่งไปเลยจ้ะ สู้บ่เว้าดีกว่าจ้ะ จุ้งนะคะ จุ้ง ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึก พี่น้องพาหยัง อุ้ย พี่น้องพาหยัง <laughs> พี่น้องพากันได้หยังกินแน่น้อมื้อนี้ เดี๋ยวนี้แนวกินกำลังออกแล้วจ้ะ ทั้งเห็ดขมทั้งไข่มดแดง อยู่บ้านเขาก็พากันไปหาเก็บ มื้อนี้อีแม่ก็ไปแหย่ไข่มดแดงนะจ๊ะ หลายแนวกินเลย กุ้งนะจ๊ะ กุ้ง ตัวเดียว ตัวเดียว อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อจ้ะ เผ็ด ก็เลยแบบออกฮ้อนแล้วตอนนี้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เผ็ดเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า